การตีลูกครั้งแรกจากทีช็อตเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง ดังนั้นการตีทีช็อตที่ดีจะช่วยทำให้เราสามารถเล่นช็อตที่สองได้ง่ายขึ้น ในการเล่นพาร์ห้าคุณสามารถเข้าใกล้กรีนได้หลังจากตีช็อตสองสำหรับการตีทีช็อตให้ได้ระยะไกลถูกต้องแม่นยำ ไม่ว่าคุณจะตีใกล้หรือตีไกล ถ้าหากลูกไม่อยู่ในขอบเขตแล้ว ก็จะเป็นการตีที่ไม่ดีเช่นกัน ดังนั้นคุณต้องตีลูกให้ได้ระยะ และต้องทำให้สามารถเล่นต่อไปได้หลักสำคัญคือต้องเรียนรู้ที่จะตั้งลูกกอล์ฟให้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง และสิ่งที่ผมเห็นบ่อยมากก็คือ นักกอล์ฟสมัครเล่นวางลูกกอล์ฟตอนทีช็อตไม่ถูกต้อง เอาล่ะ ขอเหล็กหกให้ผมด้วย คราวนี้มาดูกัน คุณจะสังเกตเห็นว่าการวางตำแหน่งของลูกกอล์ฟสำหรับการตีด้วยเหล็ก ผมจะเริ่มวางลูกกอล์ฟตรงกลางของท่ายืนของผม น้ำหนักที่ขาทั้งสองข้างสมดุลกัน จำไว้ว่าการตีช็อตด้วยหัวเหล็กนั้น เราพยายามที่จะตีลงไปที่ลูกกอล์ฟ แต่สำหรับการตีด้วยหัวไม้นั้น เราจะต้องตีลูกกอล์ฟในลักษณะ upswing ดังนั้นเราจึงต้องวางลูกกอล์ฟให้แตกต่างออกไปเล็กน้อย คุณสามารถสังเกตได้จากตรงนี้ ถ้าผมวางลูกกอล์ฟตรงกลางระหว่างเท้าทั้งสองข้างของผม น้ำหนักตัวของผมสมดุล มือทั้งสองข้างวางอยู่ระหว่างกลางของเท้าทั้งสองข้าง มันจะเป็นการยากมากที่ผมจะตีลูกกอล์ฟให้ลอยสูงขึ้น และยากสำหรับการ backswing กลับ ทำไมเช่นนั้นก็ต้องเคลื่อนตัวไปข้างหน้าเพื่อจะตีลูกกอล์ฟเมื่อคุณตีลูกกอล์ฟด้วย driver นั้น ถ้าคุณตีลูกให้ลอยขึ้นสูงมากๆ แน่นอน คุณจะสูญเสียระยะทางไกลมากเช่นกัน หลักสำคัญของการตีด้วย driver ก็คือ ต้องตีแบบ upswing เบาๆ และเป็นลักษณะของการพัต ทีนี้มาดูว่าเรามีวิธีการตั้งลูกกอล์ฟอย่างไร ประการแรกก็คือ คุณต้องวางลูกกอล์ฟไปข้างหน้าของเท้าทั้งสองข้าง และควรตั้งลูกบนทีสูงพอสมควร ที่สำคัญคือ ลูกกอล์ฟครึ่งหนึ่งควรอยู่สูงกว่าด้านบนของหัวไม้ และอยู่ด้านหน้าถ้ายืนจรดลูกต้องกว้างกว่าการตีด้วยเหล็ก และให้น้ำหนักตัวอยู่บนเท้าขวา โดยดันสะโพกซ้ายขึ้น แล้วปล่อยน้ำหนักกลับคืนมาที่ข้างขวาดังเดิม คือน้ำหนักตัวประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่บนเท้าขวา และมือทั้งสองข้าง จับไม้จรดด้านหลังของลูกกอล์ฟพร้อมกับสายตามองไปที่ลูก ขณะนี้คุณอยู่ในตำแหน่งซึ่งสามารถตีทีช็อตที่ดีได้แล้ว รักษาน้ำหนักตัวอยู่บนเท้าขวา ยืนอยู่ด้านหลังของลูกกอล์ฟและตีแบบ upswing คราวนี้ลองมาฝึกทำดูนะครับ ขอให้จำไว้ว่าการวางตำแหน่งลูกกอล์ฟสำหรับทีช็อตในตำแหน่งที่เหมาะสมนั้นคือ วางลูกกอล์ฟไว้ด้านหน้า ให้น้ำหนักตัวอยู่บนเท้าขวา และคุณจะพบว่าคุณสามารถตีทีช็อตได้อย่างสบายเลยครับ